ระหว่างวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รวมด้วยรองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีและบุคลากร ร่วมในโครงการผนึกกำลังพัฒนาประเทศ Agri Technology และ Longevity Food and Herb ภายใต้กิจกรรม จันทบุรี Gastronomy Tourist ในการขับเคลื่อนการนำพืชสมุนไพรสำคัญในท้องถิ่น ผลักดันสู่การท่องเที่ยวเชิงอาหารของจังหวัดจันทบุรี ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ซึ่งจัดโดยที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อร่วมกันรับฟังข้อเสนอแนะ และร่วมกันในการวางแผนและแนวทางในการพัฒนาอาหารและสมุนไพรไทยในอนาคต โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์วศิน ยุวนเตมี ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดี ฝ่ายวิทยาเขตจันทบุรี และคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรี และทีมงานร่วมให้การต้อนรับ สำหรับกิจกรรมตลอดการจัดงานประกอบด้วยการนำเสนอโครงการ Gastronomy and Tourist at จันทบุรี การนำเสนอโครงการจันทบุรีโมเดล โครงการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์เกษตรสู่เศรษฐกิจมูลค่าสูง เพื่อความเป็นอยู่ของชุมชนจันทบุรีอย่างยั่งยืน แนวทางการพัฒนาความร่วมมือเพื่อความยั่งยืน ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรี และประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรี การรับฟังความคิดเห็นและข้อมูลจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี การพิจารณาร่าง เอ็ม โอ ยู และร่วมหารือการขยายความร่วมมือ และรับฟังข้อเสนอแนะเพิ่มเติมของ สี่ หน่วยงาน ซึ่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรี สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และศูนย์ศึกษามหานครและเมือง รวมถึงการเยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมอาหารและโรงเรือนเกษตร ของคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ด้วย